มากแล้วโอ้โหไอ้ เหี้ยแฮปปี้มา
Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech.
ไหลไหลแฮปปี้ไหลไปอีกหนึ่งตัวแฮปปี้ไหลไปอีกหนึ่งตัว
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
แฮปปี้เอามา ดิเอามาดิโอ้ ยเหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย กูบอกแล้วไอ้เหี้ยถ้าได้
No kidding, I'm skinny, I cannot eat.
ไหลคือถ้าเซตให้แล้วได้
Got a million motherfuckers that depend on me.
ไหลคือแบบอย่างนี้เลยนะฟองช็อปเพจขายรหัสและเติมเกม
Yeah, every
ROV ที่ดีที่สุดใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัสเกม ROV หรือเติมเกม ROV แบบถูกๆสามารถติดต่อเพจฟองช็อปได้เลยอัปเดต ID ใหม่ทุกวันปลอดภัยแน่นอน 100% รับประกันโดย DNA เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DNA นะสำหรับวันนี้เราก็จะมา reaction นะการตัดสินชะตาของทีมทารอนนะ ก็เป็นการเจอกันกับอดีตนะต้องเรียกว่าอดีตนะแชมป์โลก2สมัยอย่างทีมแฟดด้วยนะมาดูกันว่าทารอนมันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อวานก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าเบคอนกลับบ้านไปแล้วนะและนี่คือเกมตัดสินชะตาเลยถ้าเกมเนี้ยนะทารอนชนะนี่คือเกมสุดท้ายของรอบ group stage นะก็คือถ้าทารอนชนะเนี่ยทารอนจะได้เข้ารอบทันทีแต่ถ้าทารอนแพ้นะจะเป็นแฟดวูฟที่ได้เข้ารอบแทนและทารอนจะตกรอบทันทีนะนี่คือ reaction สดๆเลยนะแต่คลิปหน้าได้ดูวันที่ 30นะทุกคนนะ ก็ต้องพูดตามตรงว่าในเกมนี้นะกูช็อกมากนะ draft บัตเตอร์ไฟลงมาเล่นนะ แต่คือเขาก็น่าจะมีเหตุผลของเขาด้วยนะ เพราะว่าทีมแฟดคือมันก็จะว่ามันไม่มีแท้งธรรมชาติเลยทีมแฟดที่แบบมีแต่ fighter แล้วก็ mage แล้วก็ carry นะลินโคเขาก็น่าจะมองเห็นจุดนี้ก็เลยกล้าที่จะ draft บัตเตอร์ไฟมาแฮปปี้นะเดี๋ยวเรามา reaction กันดีว่าแบบมันจะทำได้ดีแค่ไหนนะสำหรับการ draft ที่เรียกว่าค่อนข้างแปลกนะเพราะว่าบัตเตอร์ไฟนี่น่าเป็นครั้งแรกด้วยมั้งที่แบบทารอนหยิบลงมาแข่งในทัวร์นี้นะแต่เขาก็น่าจะฟอร์มมาเอาแล้ว first blood ไปนะสำหรับอีเลสนะได้ first blood เอลลี่ไปนะ โอ้โหคือถ้าพูดกันตามตรงคือโจ๊กเกอร์คือยังไงก็เป็นตัวที่แบบเอามาเคาน์เตอร์เอลสูได้อยู่แล้วแล้วก็เอลสูแบบโอ้โห carry ตัวไหนยืนก็แบบลำบากนะจนแบบต้องหาแบบเอาไฟตรง fighter มายืนด้วยแต่อย่าลืมว่าโจ๊กเกอร์นะมันแบบเป็นหนึ่งในตัวที่เอามาเคาน์เตอร์เอลสูได้นะโอ้โหแล้วกาอูเจ็บมากจังหวะนี้ โอ้โหโปรอีนี่เป็นตัวอะไร roam อะสกัด roam เหรอโอ้กูบอกเลยว่าถ้าแม่งแบบเซตดีๆอะนะบัตเตอร์ไฟไหลยับเลยนะเพราะว่าไม่มีแท้งธรรมชาติเลยนะคือบางหมดเลยคือฝั่งทีมแฟดอะ แล้วตรงนี้ยังไงบัตเตอร์ไฟหุ้ยกระโดดเข้าไปหนึ่งเฮ้ยกระโดด1 ต่อ 2ยังไงเอ่ยตรงนี้ถึงกับ flicker ออกไปนะ โอ้โหสวยมาก สวยตรงไหนสวยคือได้ flicker mage มาแหละเพราะว่า mage ตัวนี้คือต้นเกมมันแบบไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะถ้าแบบไม่มี flicker อ้าวแล้วตรงนี้กระโดดใส่ ADC ไปยังไง และแตกไปหรือเปล่าโอ้แต่ดูดเลือดขึ้นมาสวยมากเรื่องนี้ยังไงไม่เอานะโอ้โห damage ไม่พอแล้วเหลืออีกนิดเดียวนะ ADC เกือบแตกนะ คือทำได้ไม่ได้อยู่ที่มือโหดแล้วตรงนี้โทนี่ดึงเข้าไปไม่มี ulti นะโอ้แต่ ADC แตกไปตรงนี้เลยยกขึ้นยังไงเอ่ยไอ้เหี้ยแตกไปอีกหนึ่งตัวสวยเอามันเอามันโอ้ได้ไหลเนี่ยเร็วเร็วเร็วไม่แตกว่ะโปอีมันมี flicker ทุกคน แต่ตรงนี้ยังไงเอ่ยเอลลี่แม่นหรือเปล่าเอลลี่อะ แม่นจริงหรือเปล่าตรงนี้มาโดน mage อยู่นะนี่ไงเนี่ยอย่างที่บอกเลยเนี่ยนะคือโจ๊กเกอร์มันออกมาเคาน์เตอร์อยู่สุดได้เพราะว่าระยะฮอลโลกิแพ็ก skill หนึ่งของมันก็ค่อนข้างที่จะไกลนะแล้วก็ skill 2 skill 2เนี่ยมันก็กัน damage กายภาพแบบเวลาเรารู้สึกว่าแบบเราจะโดนเล็งแน่ๆเนี่ยเราก็กด skill 2กันได้นะแล้วก็โอ้คือน่าเป็นตัวแบบเคาน์เตอร์เอลสูได้ดีมากสำหรับโจ๊กเกอร์ เพราะกูเชื่อมั่นแล้วว่าลินโคเขาแบบนะแบบความรู้เขาเยอะแล้วเรื่องการ draft ตัวกูจะแบบไม่ค่อยพูดนะของทารอนนะ คือกูจะแบบไม่ค่อยถ้าใครดูขยี้มาจะรู้เลยว่าทีมที่ลินโคดูกูจะไม่ค่อยได้ขยี้เท่าไหร่เว้นแต่ว่ามันจะหยิบตัวแปลกนะถ้ามันหยิบตัวเคาน์เตอร์ตามปกตินี่คือมันแบบฉลาดมากลินโคบอกเลยแล้วตรงนี้แตกไปอีกหนึ่งตัวนะอย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นตัวแพ้ทางกันนะโหโจ๊กเกอร์กระโดดเหยียบหัวนี่แตกอย่างเดียวเลยและคือในเกมนี้โจ๊กเกอร์แม่งโหดจัดเลยนะไม่มีแท้งธรรมชาติมึงอย่าลืมว่าไม่มีแท้งโจ๊กเกอร์โอ้โหนะ Late game นี่โจ๊กเกอร์กระโดดเหยียบหัวนี่แบบเกือบแตกหมดอะกูบอกเลย ถ้าแบบไม่ขึ้นแบบ full tank มาแบบสักตัวหนึ่งแล้วตรงนี้โอ้โทนี่กระโดดใส่แต่มี ulti นะโอ้แล้วตรงนี้ทีมไทยหายไปต่อยังไงมาเสียบออฟทัมมิชันมาตรงนี้โอ้ไฟมาไงต้องถอยก่อนหรือเปล่าตรงนี้ถอยนะต้องถอยนะอย่าเล่นนะเล่นไม่ได้นะตรงนี้เล่นไม่ได้นะแล้วโทนี่กดออกไปแล้วยังไงเอ่ยโทนี่รอดหรือเปล่าน่าจะแตกไปอีกหนึ่งตัวโอ้โหเป็น3ต่อ3ยังไงเอ่ยตรงนี้ยกไปและเล็งมาไม่โดนหรือเปล่าไม่โดนนะสำหรับเอลลี่ โอ้เมื่อกี้นี่คือแบบ โทนี่แม่งรีบเข้าไปเปิดเกมนะเมื่อกี้เนี่ย ก็คือตายไปก่อน2ตัวเลยตัว damage เมื่อกี้ไอปอดโปกับบีเลส
ทำไมดูถึกๆครับผม
แล้วตรงนี้โทนี่ยังไงเอ่ยเรียกเพื่อนหรือเปล่า คือใจเย็นไว้นะ late game คือแบบโอ้ยเหี้ยแม่ง late game สูสีว่ะกูบอกเลย carry เป็นประเภทแบบ burst เป็นประเภท poke ทั้งคู่เลย carry อ่ะไม่มี carry DPS แต่ ถ้าเกิน15นาทีอะนะไม่เกิน15แหละประมาณแบบ13-14นาทีเนี่ยกูบอกเลยว่าเกมจะเป็นของทีมแฟลชทันทีเพราะอะไรเพราะว่าคิวกอดไอ้เหี้ยนะมีของนี้เอามันไม่ลงนะกูบอกเลยคิวกอดนี่แบบถือว่าเป็นหนึ่งในตัว late game ที่น่ากลัวมากๆนะถ้าแบบไม่โดนตัดลงตัดเลือดหรือว่าแบบเข้าถูกจังหวะจริงๆอ่ะคิวกอดเป็นหนึ่งในตัวที่น่ากลัวมากเพราะว่ามันไม่ติด CC แล้วก็มี sustain แล้วก็มี mobility แล้วตรงนี้ไอปอดโปโดนหรือเปล่าได้มาซ้อนตรงนี้ยังไงโปอีแตกหรือเปล่าโปอีก่อนเลยเฮียโปอีจะแตกแล้วเฮียเราจะบอกได้ไม่ได้สักตัวแล้วได้เอลลี่ไปตรงไหนเอลลี่แตกไปกับกาอูแตกไปนะเมื่อกี้เนี่ยแล้วโทนี่พยายามที่จะไล่นะทีมไทยนำไป5-3แล้วนะจังหวะนี้เฮ้ยถือว่าทำได้ดีว่ะ
เป็นจังหวะที่ไม่มี ADC นะครับความน่ากลัวคือตอน ADC เข้าไปนี่แหละครับ
ตรงนี้โจ๊กเกอร์ได้นี่กดเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยติดหินติดหินติดหิน motherfucker ไอ้เหี้ยแม่งมีติดหินด้วยเกม bug
แล้วเอลสูเสียป้อมไว้ฮะเอาจริงก็ไม่ค่อยดีกับทีมแฟลตเท่าไหร่เลยครับผม แล้วมาเป็นโซลิเวอร์เต็มแล้วด้วย
คือจะแพ้ก็แพ้เพราะตัวเองนะจะเข้ารอบก็เข้ารอบด้วยตัวเองคือเข้ารอบอย่างเงี้ยคือมันน่าภูมิใจนะว่าเนี่ยเออนะกูทำได้กูถึงได้เข้ารอบนะไม่ใช่ว่าแบบเหมือนบางทีมนะไปโทษว่าแบบเออทีมนั้นโยนเกมให้ทีมนั้นอย่างนี้กูเลยตกรอบนะไม่ได้นะเกมแข่งเท่ากันมึงจะไปโทษทีมอื่นไม่ได้แล้วตรงนี้เอลลี่อยู่ลึกมากแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยแฮปปี้บอลไหลไหลแฮปปี้ไหลไปอีกหนึ่งตัวแฮปปี้ไหลไปอีกหนึ่งตัวแฮปปี้เอามาดิเอามาดิโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยถ้าได้ไหลคือถ้าเซตให้เราได้ไหลคือแบบอย่างนี้เลยนะเพราะอะไรเพราะแม่งบางหมดเลยไอ้เหี้ยทีมแฟดแม่งบางหมดเลยโอ้โหเหี้ยเอาเรื่องจัดว่ะ นะคือเนี่ยถ้ามีคนเซตถ้ามีอะไรให้แบบนี้โอ้โหแฮปปี้แม่งไหลยับไปเลย4ตัวเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหไหลเป็นสายน้ำเลยนะสำหรับแฮปปี้นะ
ครับใครไหลเก่งกว่ากันต้องมาดู
โอ้แล้วคือเกมทีมไทยต้องแบบพยายามแบบเร่งเกมเร็วนะเพราะว่า late game ไปกูบอกเลยว่าไม่มีใครหยุด ADC ได้นะดูจากแบบ comp ฮีโร่แล้วหยุด ADC ไม่ได้แน่นอนเพราะไม่มี carry DPS นะโอ้โห ADC หวานปากเลยนะคือเอาง่ายๆนะเกิน15นาทีไปเกมเนี้ยทารอนแพ้อะกูเล่นเลยกูพูดแค่นี้แหละเกิน15นาทีไปทารอนแพ้เพราะฉะนั้นต้องรีบจบเลยนะถ้ามึงไม่รีบจบคือแบบนะเรียบร้อยอะ ของเขาตัว late game ด้วยนะเพราะว่าถ้าเทียบกันแบบ late game เอลสูกับโจ๊กเกอร์แน่นอนเอลสูแม่งดีกว่าระยะได้ทั้งระยะได้ทั้งแบบ skill เปิด vision ของเอลสูอะไรเงี้ยคือหลายๆอย่างเขาจะได้เปรียบกว่าเพราะฉะนั้นต้องรีบเล่นตั้งแต่แบบต้นเกมและตรงนี้กดแข็งสวยมากกาอูแต่แฮปปี้กระโดดเข้าหัวไปจังหวะนี้ motherfucker แล้วตรงนี้โปอีทุบไปทุบแทบไม่เข้านะสำหรับโปอีเป็น roam นะแล้วคือแบบยังไม่ได้แบบ item อะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะเพิ่งมีแบบ item roam เอง คือสกัดมันจะน่ากลัวเออ mage กับ carry จะกลัวสกัดก็ต่อเมื่อแม่งเอามายืนเลนแล้วแบบ build ขึ้นเป็น Broken Spear แบบ Omni Arm อะไรเงี้ยคือแบบ mage กับ carry กลัวจริงนะโดนไปแบบชุดเดียวแตกได้เลยแต่คือถ้ามา roam มาแทงแบบเนี้ยกูบอกเลยว่ายืนให้ตีสัก10ทีแม่งยังไม่รู้จะตายไหมนะ คิดไงเอาสกัดมา roam มาก็ได้ขึ้นชื่อโอ้แล้วตรงนี้ ADC แตกหรือเปล่าแล้วคือโอเวอร์ไฟเข้ามา solo queue นะ เมื่อกี้เป็นการ solo queue หรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
คนเดียวเลยครับ
โอ้โหเฮียเถื่อนจัดว่ะโอเวอร์ไฟ สมแล้วที่เป็น offlane เบอร์หนึ่งของไทย ไม่เสียใจที่กูทำคลิปอวย
ที่ไม่ไหวเพราะไม่ได้กดเอเลใช่ไหม
เอ้ยตรงนี้อีเลสโดนไปเริ่มแบบไม่ค่อยเจ็บโอ้ยเฮียเอลลี่40 motherfucker เอลลี่นะคนถามหาเยอะนะบอกโอ้โหเอลลี่ไปไหนวะนี่คือแบบทีมแฟดชุดแชมป์โลกเลยนะเนี่ยกาอูแล้วก็ ADC XB เอลลี่โปอีนะก็คือคนที่เพิ่มมาใหม่รู้สึกว่าจะชื่อดาอิมปะที่แบบมาเล่นในตำแหน่ง carry แล้วก็โยกไปเล่น offlane ได้สำหรับทีมแฟดนะแต่คืออันนี้คือเป็นชุดเต็มเลยนะกะว่าแบบเอามาปิดสกอร์แบบแชมป์ไทยเราส่งแชมป์ไทยกลับบ้านแต่มึงอย่าลืมนะว่าทารอนกูแชมป์ไทยนะเว้ย แล้วก็ยังมีหมันสมอง300 IQ อย่างลินโคอีก แล้วตรงนี้สะบัดไปตุ้มเฮ้ยตุ้มตุ้มโดนตัวนี้สวยมากตัวนี้พยายามไปรับให้นะแล้วสกัดมากับ stack เต็มตรงนี้ยังไงเอ่ย stack เต็มนี่แบบแรงจัดเลยนะสกัดนะ skill 2คือมันชาร์จ stack คือเข้าใจปะคือเผื่อหลายคนสงสัยเฮ้ยมันเก็บ stack อะไรโอ้ยตรงนี้แล้วยังไง ADC ก็มาแตกไหลไปอีกหนึ่งตัวโอ้ยเฮียแล้วคือแฮปปี้แม่งไหลยับเลยเกมนี้ยังไงเอ่ยเพียงแค่8 นาทีจะบอกนะว่าเออไอ้เฮีย ยังไงตรงนี้โปรอีแตกไปอีกหนึ่งตัวไอ้เฮียไหลไหลโอ้ยเฮียถ้าฆ่าโปรอีเมื่อกี้แฮปปี้ได้ไหลเลยนะ โอ้โหแล้วตรงนี้ชี้มาด้านบนด้วยนะสำหรับทีมไทยนะ โอ้เถื่อนจัดเลยว่ะ
คนหรือถุงมือ ทีแล้วหายเลยนะครับจะปิดเกมนี้ทำเป็นเล่นไปครับผม
โอ้โหจบได้เนี่ยจบได้เนี่ยเฮ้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 ยเอลลี่คนเดียวจบเลยจบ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 ไอ้เหี้ยสวยมากครับโอ้โหนี่แหละนะบอกเลยว่าเล่นเกมไวทีมไทยได้แน่นอนนะว่าคือถ้าแบบปล่อย late คือยังไงก็สู้เขาไม่ได้นะจบไปแล้วก็เข้ารอบไปนะก็ยินดีทารอนด้วยนะได้เข้ารอบนะ แล้วก็เข้ารอบด้วยตัวเองด้วยนะไม่ต้องแบบไม่ต้องไปโทษทีมอื่นถึงแพ้ก็แพ้เพราะมันไงถึงแพ้ก็เพราะว่ามันทำไม่ได้เองไงนะนี่แหละนะเขาเรียกว่าหายใจด้วยจมูกของตัวเองนะอย่าไปแบบหวังพึ่งคนอื่นว่าแบบเอ้ยอย่าทำทีมกูตกรอบไอ้เหี้ยตั้งใจนะดูนี่นะอันนั้นคือสิทธิ์ของเขาไงนะคือทีมอื่นเขาได้เข้ารอบไปแล้วดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่เลือก carry มา5นี่คือไม่ได้เอ่ยถึงทีมไหนนะดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่หยิบ carry มา5นะมึงจะไปว่าเขาแบบโยนให้คนนั้นคนนี้ไม่ได้นะมันเป็นสิทธิ์ของเขานะเขาสามารถเลือกคู่ต่อสู้ของเขาได้นะก็สวัสดีไปแล้วนะทุกคนนะก็ยินดีทารอนด้วยแล้วกันนะที่ได้เข้ารอบ บ๊ายบาย